มาล้รครับผมนีมกของกลางสวัสดีคุณผู้มชมผู้ฟังผู้ชนะผมวิวเกมฟาคาย6นะครับผมก็ย่งนี้ก็ผมหยุดเล่นไปสักพักใหญ่ๆเลยนะฮะกรพฟ่งกลับมาเล่นเนาะเออก็ไม่รู้ว่าไอ้เทปเดิมผมมันไปอยู่ที่ไหนบ้างนะอันนี้ผมมาเพิ่งมาเริ่มเล่นใหม่เนาะมาก็อันนี้เราก็มาอยู่ในเมืองเมืองใหญ่แล้วเนะวาะก็เดี๋ยวผมว่าผมจะไล่ เดี๋ยวก็เ,เลยว่าจะไล่ปลดก่อนไล่ปลดเนี่ยให้พวกเฟสช่วยเหลือของเรานะผมก็เดี๋ยวเอ่อตรงนี้เรามีแคมหลักเราอยู่นี่เนาะก็เดี๋ยวไปไล่ปลดสองแคมนี้นะครับผมก็ตรงนี้ไกลวะเอ่อมีเควสอยู่ใกล้ตรงนี้เควสหนึ่งเออไม่เควสอยู่ไหนอยู่นี่เหรอเดี๋ยว ว่ามาที่นี่ก่อนบางทีจิตต้ามาก็เดี๋ยวก็ว่าจะไล่ปลดเอ่อเพื่อให้มันมีจุดวาร์ปเนาะแต่ละแมปเนาะลงน้ำได้ไหมเนี่ยนี่น้ำม,นมันมีตัวอะไรอยู่ไหมเนี่ยมันก็ได้อะออเดี๋ยว ขึ้นรถไปกันแล้วกันเก็บอาวุธก่อนเอ่เอขี่ม้าไปได้ไหมเดี๋ยวสิมา้าก็มีสีเรื่องปนะกติน,ตนะยางได้ตัวนี้ที่ไหนอ่ะมาน,นี่ไป,ไปก็ ผิดทางก็น่าจะต้องกดม้าไว้ก่อนเนาะเออไอ้ยมันมีจุดอะไรจุดตรงนี้เดี๋ยวขอแวะไปดูตรงนี้นิดนึงเป็นน่าจะสมบัตินะต๊กเพชรเหรอไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรไปดูเขก็มาคืออะไร If This is some kind of fucked up date. Just get that ass over here. i Drag me back to that fucking swamp. Oh, I never know if is going to kill or fuck Could go either way. Where are you going? Danny. อ่ามิเชลพายอยู่ที่นู่น What Danny the army puts up a checkpoint we knock it down God อัรอไระคป็เดดปนเรื่องเลยไปดีกว่าตาสิ you're okay เดีย๋ยวไ,ไ,ไปจุดเพชรนี่ก่อนไม่รู้มันคืออะไรนะ แต่พื้นที่ก็จะมีย้อนของมันนะตรงนี้เป็นอะไรอะ่ะมีเป็นที่เรียกเรือเหรอเดี๋ยวเตโอจาัก,การามมาแล้วกันลากมากงอ ขอบคุณเอ่อมีเครียด้วยใช่มั้ยตรงนี้มีอะไรเอ่อเป็นเครีล่าสมบัตินะรู้เจอแล้วาจะหางคุณแจไม่เจอเนี่ยดิ key to Rosa's heart. lớn thì có này à. nuôi <laughs> mấy nàng kiểu nào. mày ดูที่ตรงนี้ก่อนเผื่อมีอะไรให้เก็บนะแต่น่าจะกุญแจที่เราไปเก็บไม้อะไรนะไม้ลูกมันเป็นกุญแจรถอ่ะโอเคมาเฮ้ย หน้าก,กาศยีงโคตรเท่ก,ก็ได้เส้กลางมาด้วยหน้ากากเท่จัดเดี๋ยวเราลองใส่เลยแลนวะกันอ่าลดความ,มเร็วก,ก็จะปิดแล้วก็ของป้อมปืนศัตรูหรออ๋อก็เหมือนจะเนียนขึ้นอ่ะเอาง่าย

แต่ตรงนี้มีอะไรให้เก็บด้วยนะไปเก็บดูกอนมาเป็นอะไรกางเกงกางเกงยีนด้วยนะมาดูดิสายไหนแต่เตลอย่างที่เราต้องการปะเอ่อัวอันนี้เป็นสายซ่อมว่ะ อนี้นหละเอ่มกระสุน <c oughs> ไม่ใช่วะตรงนี้เป็นอะไรอะมีอะ <Hello. S 1> ไรอยู่อะอยูเ่เบ I know a silly when I see one. <laughs> I'm What's wrong with all asshole? Try to fuck me, Danny Rojas. I saw your organs to the Yankees. And I know if I shoot you, Paolo's death disappears. No. You have rules. You might kill, but you're no killer. Yerda, you got me. So what does that make you? I kill guerrillas. I also kill soldiers. It's just business. Easy to pretend you're not picking sides. My father was a guerrilla in '67. After the revolution, he put on a crisp military uniform. Three years later, to his surprise, a fresh new revolution with fresh new guerrillas. They thank him with a bullet to the skull, buried in the same crisp uniform. Are you ready for your uniform, Rojas? It goes both ways. How's that? นี่คือตัวร้ายอ่ะเหมือนมาทักทายเฉยอ่ะได้มีสมบัติอยู่นี่ Why don't you go? I need you to know pick up my stay? key no for anything. my business partners. I don't know anyone in the where are they? Hmm. <laughs> <laughs> I didn't need a camp. I think that's my associates are named Dimitri and Vasily. They're Russian and they're twins. I'll make it easy and send a picture. You're too kind. I'm Mira Leste. And history is repeating itself. What do you mean? This is where legends are born, Danny. The sixty seven revolution started in a lake. Oh, They the guerrillas who overthrew And they know I'm coming to give them the good news. El Tigre is very, very excited. Promise. Gotta take out that alarm. Ming เก็บหน่อยแกหนไหนก็ไหน่แล้วไหนข้างในฝั่งนี้จะมีคนเลยฮะเยี่ยมมากตรงนี็มีคนนี่หว่า แล้วมีอยู่ฝั่งนน้นตัวหนึ่งมีกับละเบิดไหมเนี่ยแม่งชอบมีกับละเบิดซะด้วยอนะ่ะ been ปิดแันย้ายก่อนะกันเดี๋ยวพวกมันจะแห่มา Eh? Eh? El Tigre, I'm at one of the checkpoints at the border of El Este and Valle de Oro. Head south, Danny. You're getting closer. Anything special about this checkpoint? A checkpoint is a checkpoint. You want to take out some soldados? I'm sure they. มาล็อกหมดต้องทำลายป้ายมาแทนที่เก็บให้หมดนี้บันทึก โอเคมายึดยึดไปที่หนึ่งคร้บเขตนี้คือเขตของเราดิมีอะไร สั้นธรรมดามีรถเฮ้ยเกี้ยวเสือดาวมีเคื่ด้วยนะ รู้ก็บางว่าถิ่นใครไปถิ่นใครไหนดูดิมีเคลย์อะไรอืมลงกาแฟเหรอ You ever recognize a soldado? อ e a h อยู่ใ,ใกล้ๆเลยนี่หว่าก็ระว่างเอ้ยไม่เลี้ยวอ่ะโอ้ยคิดเป็นขับรถยากโอ้ยอย่างดิฟ Hey, El Tigre, yeah. I'm Hello. at the Crab Rock. Very artistic. Lorenzo's the artist, and we are like the crabs. Hard shells? Sharp claws? They fight from the jungle to give birth in the ocean. CKз look revolution from ocean to the setting the up ไม่มีของไอ้เจ็บเดินตามภูเขาขึ้นไปนี่เหรอ Gun เดินตามภูเขาขึ้นไปน่าจะนีแล้ว The view from the waterfall was so beautiful. Seeing the walk Looks like the waterfall from El Tigre's photo. Mm. Get up there. Top. Okay. El Tigre, I'm at the waterfall picture. It was taken after a bloody battle. Three days of hiding paid off when a platoon of paratroopers landed right in our kill zone. มันก็ไปเหี่วปลาฉลามันก <ing> ็จะถึกย่า e t i ่นไปข้างบนอีกอหร ให้ทำลายอีกเหรอมาหาแม่งโก้ซับซ้อนโอเคมาลูก Are like sharks, deadly predators with knives as sharp as teeth. Actually, that rock just looked like a shark. Who's the one dangling underneath it? That's Lucky Mama. We never knew when the Soldado would find our camp, so we had to secure fast ways up and even faster ways down. Lucky always volunteered to be the first to test the lines. Brave. I hear you are brave too. Clara told me about you. You know, I also grew up without a mama or papa. And you still became a legend. <laughs> Many careers are orphans, baby Tigre. But it's not our parents who define us, it's our actions. It's like therapy. Oh, we Nope. โ oh oh. <Huh. S 1> อ้โหดบบปีนขึ้นไปหาแมงโตรสับซอนเลยนี่ถึงแล้ะ That explains the hangover. Every year I drink two bottles of rum. One for me, and one for Lobo. You never live to see a free Yara. Opa. To be honest, neither did I. This is the last pick. Felicidades! You're at the top of the world! Now get down here! You're missing all the fun, baby tigre! Uh... อยู่ข้างล่างเหรอโหหมู่บ no ้านแม่คนลึกลรับมาทักทายเขาหน่อยเอลติเกร Eh, é, eu te que, eu te que? I'm trapped. That is staring you in the face. What do you do? I've <laughs> <laughs> been kicking the cojones a thousand times. I haven't felt them since 72. Never <laughs> do that again. What the fuck is baby Tigre. Come on. Meet the family. Lucky, my nose is broke again. I'm not your fucking mother. มาม่ามาม่ามาม่ามาน่ามาม่า่ามาบ่ามาม่ามาม่ามาม่า่ามา่าม Looks like La Moral to me. I'm Danny Rojas from Libertad. The new Fist of the revolution. No, Clara sent me. Libertani is the legend on our side, heroes to believe in. To fight another Castillo? He's exactly what Yara deserves. Buena suerte. Sorry, one revolution was in us. Looks like Clara was wrong. A faith, Danny. They just need to get to know you. Come see me when you get settled. My baby tigre. เหมือนแบบ่ชยนี้จะแบบออกแนวเชิงทอนะดูเหมือนว่าแบบเหมือนนะทำการปฏิวัติมากี่รอบแต่มันก็ไม่มันไม่เคยสำเร็จสักทีไงก็เลยจนแบบไม่รู้แล้วว่าจะทำไปเพื่ออะไร มาเอาละครับผมก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม,มให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ้ไสำหรับฝากใคยไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ก็บายบายครับผม